โอเคนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการสรุปอัปเดตของทาง map Abyssally Journey กันเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดใหม่ล่าสุดของทาง map เขาเลยนั่นเองนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองสำหรับโค้ดนี้นั่นเองสำหรับโค้ดนี้เนี่ยก็ใครที่ยังไม่รู้วิธีการสวมใส่โค้ดภายในแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำการกดตรง settings ขึ้นมาแล้วจะมีตรงคำว่าโค้ดตรงนี้เลยเนาะกดขึ้นมาแล้วก็ให้ใส่โค้ดตรงนี้เลยสำหรับโค้ดครั้งนี้เนี่ยก็คือ Christmas 2021 นั่นเอง อ่ะ อันนี้เลยเนาะ ใส่ตามนี้ไปเลยนะคะ Christmas 2021 เดี๋ยวขออนุญาตกด redeem ไปเลยนะชึบ คุณผู้ชมก็จะได้มาเป็นในส่วนของไอเทมนั่นเอง ทั้งไอเทม Levels แล้วก็ Tickets นั่นเองนะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งมันมีโค้ดหลายอันเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้เลย อ่ะ ในส่วนของโค้ดนี้เนี่ยจะได้มาเป็นในส่วนของ Levels เนาะ เมื่อกี้คือโค้ดที่จะได้รับไอเทมนั่นเอง อันนี้โค้ดเลเวลนะคะ ตอนนี้เลเวลเราอยู่ที่ 221 เนาะ แต่ดูให้ดีนะคุณผู้ชม โค้ดต่อไปจะเป็น Xmas is here ก็ใส่ตามนี้ไปเลยนะคะคุณผู้ชม เลเวล 221 นะ ขออนุญาตกด redeem เป็น 256 แล้วคุณผู้ชมดูจากตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้เลยก็ทำการเพิ่มเลเวลมาก็หลายเลเวลอยู่ แล้วก็โค้ดสุดท้ายจะเป็นโค้ดนี้เลยนั่นเอง ซึ่งจะได้รับเป็นในส่วนของตั๋ว หรือว่า ticket ซึ่งสามารถเอาไปสุ่มได้ที่ร้าน Oz Shop เลย ที่ตู้ arcade นะคะ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยเนาะ X Trade Ticket ใช่ไหม X Extra Extra Ticket นั่นเอง อ๋อ โอ้โห อ่านได้ยังไงเป็น Extra <laughs> Extra Ticket นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นโค้ดนี้เลย ใส่เข้าไปใส่ตามเราไปเลยนะคะ ก็จะได้มาเป็นในส่วนของตั๋วนั่นเองเนาะ กด redeem โค้ด redeem เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอาไปสุ่มที่ตู้ arcade ได้เลย ก็ในส่วนของโค้ดเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่ 3 โค้ดของทาง map Abyssally Journey นั่นเองเนาะ ก็สามารถไปใส่กันได้ก่อนที่ในส่วนของโค้ดเนี่ยจะหมดอายุไปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของอัปเดตที่เขาได้ทำการเพิ่มเติมเข้ามากันเลยดีกว่าว่า จะมีอะไรยังไงกันบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ได้ทำการสร้างช่องใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่ไปกดติดตาม ก็สามารถไปกดติดตามกันได้ เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ แล้วก็ Discord ใหม่เนี่ยทำการโพสต์ไว้ในชุมชนช่องใหม่แล้วก็ใต้คลิปของทางช่องใหม่ด้วย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของอัปเดตที่น่าสนใจของทาง map กันเลยดีกว่าฮะ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Abyssally Journey กันอีกเช่นเคยนั่นเองก็คลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองทุกคน
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้ว นะคะอันนี้
ใช่แล้วค่ะก็ถือซะว่ามาเป็นการสรุปอัปเดตของทาง map เขาเลย เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการอัปเดตเป็นช่วงกิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองเนาะ นี่ดูจากบรรยากาศได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟัง แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยหลังจากใส่โค้ดเราก็ได้มาเป็นในส่วนของไอ้เจ้าไอเทมชิ้นนี้นั่นเอง เป็น Snowflake นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวด้วย เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้ทำการมี stand ไอ้เจ้า Star Platinum Over Heaven พอดีนะคะ แต่ขออนุญาตเก็บไอเทมก่อน ในส่วนของไอเทมนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าเราเนี่ยสามารถหยิบมาได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะมีบั๊กอยู่นะคะ ขออนุญาตลองดูเนาะ โอเคเหมือนจะยังบั๊กอยู่นะคะ ก็คือในส่วนของไอเทมเพจที่2เนี่ยแบงค์เนี่ยคือมันจะไม่สามารถหยิบไอเทมออกมาได้นะ คือเก็บได้ อุ้ย อุ้ย <laughs> คือมันเก็บได้นะคะ แต่ว่ามันเนี่ยไม่สามารถหยิบออกมาได้เนาะ นี่ดูจากตรงนี้ได้เลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นในส่วนของบั๊กของจากไอเทมช่องที่2 ส่วนอันนี้เมื่อกี้เราใส่ snowflake ไปหยิบออกมาแล้วมันจะหายไหมอะ โอเคไม่หายนะ ไม่เหมือนกับในส่วนของโจลีนบอสที่มันจะหายนะเวลาเราหยิบ โอเคก็ไอเทมแบงค์ช่องที่1เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ก็สามารถไปเก็บในส่วนของไอเทมช่องที่1ไว้ก่อนเนาะ เผื่อเขาได้มีอัปเดตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในส่วนของกระเป๋าช่องที่2เพื่อให้สามารถหยิบไอเทมออกมาได้นั่นเอง โอเค ก็ในส่วนของอัปเดตเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะธีมใหม่เข้ามานั่นเอง แล้วก็ด่านใหม่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นคริสต์มาสอัปเดตนะคะคุณผู้ชม ดูจากบรรยากาศหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ จะมีกล่องของขวัญทั่ว map เลย แล้วก็มีต้นไม้หิมะอะไรอย่างนี้ คือเขาเปลี่ยนด่านใหม่หมดเลยเนาะ ให้แบบสวยงามขึ้นนั่นเองประมาณนี้เลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารใช่ไหมของไอ้เจ้าภาค โจทาโร่เนาะ ถ้าจำไม่ผิด นี่จริงด้วยนะคะ ร้านของเชฟคนนี้ ประมาณนี้เลยนะทุกคน สามารถเข้ามากันได้เลยเนาะ นี่ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอันนี้ดูนะคะ ว่าด่านเนี่ยจะเป็นยังไง เอ้ยไม่สิ ด่านนี้ ใช่ของโจทาโร่ป่ะถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะคะจำไม่ได้เป็นของโจทาโร่หรือว่าโจสุเกะนะโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวที่เป็นอัปเดตที่เขาทำการเพิ่มต่อมากันเลยนั่นเอง ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาต่อมาเลยเนี่ยก็คือท่าเดินนั่นเองนะคะแอนิเมชันท่าเดิน ก็เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของท่าเดินของเรานะคะคุณผู้ชม นี่ จะเดินดูรู้สึก smooth ขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้คือโลกาก้า fruit แบบใหม่เหรอ อ๋อโอเค เหมือนจะเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาพวกนี้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าโลกาก้า fruit มันดูแบบ มีไม้ใบไม้ขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นไงสมจริงเนาะ เงินก็เหมือนเดิมนะหน้าตาเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยค่ะก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็ที่อัปเดตเพิ่มเติมย่อยๆก็จะมีการเพิ่ม New Damage System New Anti-Cheat Walking Dummies Regular Dummies Rework Patches Heal God Mode Rackable Mobile Keys แล้วก็ More นะ ประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าตรงทางด้านหน้าเกมเขาก็ได้มีการเพิ่มในส่วนของข้อความที่มีคำว่า Santa เข้ามา ในส่วนของ Santa คืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตกดตรง Change Log เพื่อไปดูอัปเดตที่น่าสนใจนะฮะ Change แล้วก็จะเป็นคริสต์มาสอัปเดตเนี่ยได้เข้ามาแล้วนั่นเองซานต้าเนี่ยจะเข้ามาในเมืองเพื่อทำการมอบของขวัญให้นั่นเองนะหรือว่ามอบไอเทมให้ ซึ่งในส่วนของซานต้าเนี่ยจะทำการ spawn 1ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง 30 นาที หรือว่า 30 นาทีนะคุณผู้ชม ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือไม่ก็ 1 ชั่วโมง 30 นาทีได้ประมาณนี้นะคะ ก็ซานต้าเนี่ยจะทำการ spawn ขึ้นมา ซึ่งซานต้าเนี่ยจะทำการมอบในส่วนของไอเทมที่ไม่สามารถรับได้แล้วนั่นเอง Santa Gift Spawn around the new map นั่นเองก็คือซานต้าเนี่ยจะทำการ spawn ขึ้นมารอบๆด่านใหม่เลยนั่นเอง แต่ก็ในส่วนของซานต้าเนี่ยจะทำการ despawn หรือว่าหายไปเนี่ยหลังจาก 160 วินาทีนั่นเองเนาะ ในส่วนของ New Code เนี่ยก็เมื่อกี้แจกเข้าไปก็สามารถไปดูในส่วนของโค้ดได้นะที่ ABJ Group ได้เลยนั่นเองอ่ะประมาณนี้ ส่วนข้างล่างจะเป็นในส่วนของไอเทมที่ไม่สามารถรับได้นะ ก็สามารถดูได้เลยเนาะ เออ ก็ถือว่าน่าสนใจนะซานต้าจะมาทำการมอบของขวัญให้กับเรา แต่ว่าอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไว้คราวหลังละกันถ้ารู้สึกว่าว่างๆ หรือว่ามีเวลาว่างกว่านี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าซานต้าเวลามอบของขวัญแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเอง คลิปนี้ถือว่าเป็นการสรุปอัปเดตให้ฟังเฉยๆนะคะ แล้วก็มารีวิวในส่วนของ stand ด้วยนั่นเอง ซึ่งในส่วนของไอเทมเมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือ Snowflake นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการหยิบในส่วนของ stand Star Platinum Over Heaven มาก่อนนั่นเอง เพราะว่าในส่วนของไอเทมชิ้นนี้ต้องใช้คู่กับ Star Platinum Over Heaven นี่จะเป็นในส่วนของไอ้เจ้าพวก NPC นั่นเองนะคะ ก็ย้ายที่มาเนาะก็สามารถดูชื่อตรงนี้ได้เลย โอเค คุยกันอีกสักรอบนึงสิ โอเค หยิบไอเทมมา Star Platinum Over Heaven เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม หน้าตาใครที่ยังไม่รู้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือ Star Platinum Over Heaven ดีที่เก็บไว้อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตหยิบไอเทมขึ้นมา เป็น Snowflake นั่นเองเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการสวมใส่กันเลยนะคะ ว่าเราจะได้มาเป็น stand อะไรเนาะ มันจะยังไม่เคยรีวิว stand ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค สิ่งที่ได้มานั่นก็คือ เอ๊ะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ก็ว่าอยู่นะคะว่าตอนแรกรู้สึกว่าเน็ตเราก็ยังปกตินะคะ แต่ว่าที่ผิดปกติเลยเนี่ยนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นในส่วนของ Star Platinum ที่ใส่หมวกของโจทาโร่ใช่ไหมแล้วก็ยิ้มแบบ ขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือในส่วนของ stand ตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรอะขออนุญาตเช็คดูนะคะ แล้วก็ไอเทมโอ้โห เกิดอย่างเยอะเลยเนี่ย ขออนุญาตเช็คดูนะคะคุณผู้ชมเผื่อเป็น stand ที่เราอาจจะเรียกชื่อผิดไง ขออนุญาตเช็คก่อน ใจฟ้าออนโจทาโร่ Star Platinum Over Heaven โอ้ โอเค ในส่วนของ Stand ตัวนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Jotaro Star Platinum Over Heaven ใช่ไหมโอเคเหมือนจะเรายังไม่เคยรีวิวนะคะตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาทำการรีวิวเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนของ dummy เนี่ยเหมือนเขาจะทำการเพิ่มในส่วนของ dummy ซึ่งแตกต่างกันไปแต่ละตัวเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของไอ้เจ้าข้อมูลตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ชัวร์เหมือนกันว่า Stand ตัวนี้เนี่ยมีอะไรความสามารถพิเศษอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองเนาะจริงๆนะทุกคนในส่วนของ Stand ตัวนี้พอไปลองหาข้อมูลแล้วเนี่ยคือมันเป็นก็เป็น Stand เก่านะคะไม่ได้ใหม่อะไรมากนั่นเองเนาะแต่ว่ามันเป็นโค้ดที่ได้ในรับในส่วนของไอเทมที่เข้ากับช่วงธีมนี้พอดีก็เลยแบบว่าได้มารีวิวในส่วนของ Stand ตัวนี้นั่นเองนะคะโอเค ในส่วนของไอ้เจ้า Stand ที่มีชื่อว่า Jotaro Star Platinum Over Heaven เนี่ยจะมีอยู่หลายสกิลอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของสกิลแรกจะเป็นสกิล E นั่นเอง ซึ่งจะทำ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 71ถึง79 damage เลยนั่นเองเนาะเป็นการโจมตีแบบปกตินะคะขออนุญาตลองกดคลิกธรรมดาเฉยๆก่อนเนาะยังไม่กดสกิล E นะ โอเค damage ประมาณ 12.5 25.5 38.5 โอเค ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมโดนรัวๆก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสกิล E กันเลยดีกว่านะคะหนึ่งสองสาม โดนไป อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ปล่อยนี่ก็คือยังจะต่อยรัวๆอยู่เหรอ อ๋อ โอเค ไม่นะ ก็คือมันมีขอบเขตจำกัดของมันอยู่นั่นเองเนาะแถมมีเสียงประกอบด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของสกิล E ของไอ้เจ้า Jotaro Star Platinum Over Heaven นั่นเอง ต่อมาเนี่ยจะเป็นการต่อยหนักนะคะ สร้าง damage อยู่ที่ 125 damage ซึ่งจะเป็นสกิล R เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองต่อยดูกันเลยหนึ่งสองสาม ประมาณนี้ทำ damage อยู่ที่ 125 damage นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ขออนุญาตรีวิวแบบสกิลเร็วๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าสกิลทุกตัวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันอยู่แล้วนั่นเองเนาะ โอเค ในส่วนของ cooldown ก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill T ซึ่ง does a punch dealing 150 damage and can bypass block นั่นเอง ในส่วนของ skill T เนี่ยจะเป็นการโจมตีหรือว่าต่อยนั่นเอง ซึ่งจะทำ damage อยู่ที่150 damage และเราเนี่ยก็สามารถ bypass การบล็อกได้ด้วย โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ขออนุญาตลองดูเนาะ skill T ใช่ไหมหนึ่งสองสาม เหมือนเป็นการต่อยหนักนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถทะลุในส่วนของการป้องกันได้ด้วย ซึ่งถือว่าใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมสกิล T ประมาณนี้เลย ซึ่ง cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะคะสำหรับในส่วนของสกิลตัวนี้เนาะ ต่อมาจะเป็นสกิล F นั่นเอง does a TS นั่นเอง แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาจะบอกว่ามันพังนะคะบน broken โอเค เป็นการหยุดเวลานั่นเองเนาะคุณผู้ชม time stop นั่นเอง แต่ว่ามันพังนั่นเองนะคะ ก็เลยหยุดเวลาไม่ได้ เมื่อกี้ก็ให้ดูแอนิเมชันเวลาการหยุดเวลาไปแล้วนะ ต่อมาจะเป็นสกิล Y ซึ่งจะเป็นสกิล heal นั่นเองเนาะ สกิล heal ให้กับผู้เล่นคนอื่น เดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะคะว่าจะ heal เท่าไหร่ สกิล Y heal ให้ประมาณ 23 ไม่ก็ 10 นะคะคุณผู้ชมบางทีเนาะ โอเค ก็จะ random สุ่มนั่นเอง heal แต่ละครั้งเนี่ยไม่เท่ากันนะบางครั้งก็ 23บางครั้งก็ 10 เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาในเมื่อมี skill heal ผู้เล่นคนอื่นก็ต้องมี skill heal ตัวเองนั่นเอง ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ skill Y บวก B นั่นเองเนาะ จะเป็น Self Healing Barrage เองจะเป็นการ heal ตัวเองขึ้นมา โอเคเดี๋ยว heal ตัวเองเนาะ อุ้ย โอเค อ่ะ heal ตัวเองเนี่ยจะ heal อยู่ประมาณ 34 นั่นเอง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ heal ประมาณ 34 แถม heal ก็ โอเค เร็วอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill คร่าวๆของไอ้เจ้าโจทาโร่ Star Platinum Over Heaven นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลองกด skill G นะคะ เหมือนเขาบอกว่าจะมี Post Music Bloody Stream Remix นะ เออ เหมือนจะเป็นชื่อเพลงของเขาหรือเปล่า ขออนุญาตลองกด skill G ดูเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตลองกด skill C อะไรอย่างนี้ skill C เป็นการกลิ้งปกติ skill Z เป็นการอันนี้ปกติเลย อันนี้จะเป็น skill V นะคะ เมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์ skill N มีไหม ไม่มี โอเค ขออนุญาต skill G เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้โห เพลงสุดอลังการเลยค่ะจังหวะนี้ <laughs> อลังการจริงนะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้นะสำหรับใครที่อยากจะทำ Stand นี้ก็สามารถไปทำการใส่โค้ดกันได้เลยได้ทำการแจกโค้ดไปแล้วนะคะวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่มี Star Platinum Over Heaven ก็ทำได้เลยเนาะพร้อมกับไอเทมที่ได้จากโค้ดฟรีๆเลย เออส่วนใครที่อยากฟังเพลงเพิ่มเติมก็บอกแล้วนะคะไปฟังต่อกันได้เลย แต่ว่าที่ไม่เปิดฟังให้ก็ต่อนะก็คือการลิขสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ ว่าจะทำการอ่านแบบไหนดี หรือไม่ก็ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ map Roblox หรือว่า map อะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับโจโจ้ก็ได้ก็นะ ก็ลองพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยเราอ่านทุกคอมเมนต์เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ